ฟาร์มนกกระทาน้านุช อำเภอบ้านกรวดนะคะ นะคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งลูกนกกำลังแตกนะคะ ขนบ่ทันได้ฟูอยู่ค่ะนี่ แตกใหม่ๆ เลยค่ะนี่ แตกแบบขนบ่ทันฟูอยู่นะคะเนาะ แล้วเราก็สิมาเก็บเปลือกออก อันนี้เป็นตู้ฟักไข่แบบกับมือนะคะ เรากับเองนะคะ กับไข่เองนะคะ บ่แม่นอัตโนมัตินะคะเนาะ เปลือกที่เพิ่นแตกออกมา เราก็สิเก็บออกไว้นะคะ นะคะ อันนี้ตู้ฟักนะคะ ตู้ฟักนะคะ ถ้าเพิ่นสิออกก็มาไว้ตู้นี้นะคะเนาะ นะคะ อันนี้ยังแป๊บเดียวถึงเวลาออกเพิ่นก็สิออกพร้อมกันบุมบั่มบุมบั่มเลยค่ะ เก็บเปลือกนะคะ มาอีกทีก็คือเปลือกเต็มตู้เลยนะคะ ลูกนกเต็มเลยนะคะเนาะ จะมีทั้งสีขาวนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ นี่มาเบิ่งไข่ตัวนี้ค่ะพี่น้องคะ กำลังลุ้นอยู่ นี่ๆๆ ไข่สีขาวแต่ลูกนกเป็นตัวสีดำนะคะ กำลังลุ้นว่าสีขาวข้างในมันสิเป็นสีใด กลายเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าบางเทื่อเปลือกสีละลายนะคะ ก็สิเป็นตัวสีขาวนะคะ มันก็บ่แน่เสมอไปนะคะเนาะ เปลือกเยอะแยะเลยนะคะ สินำเก็บเปลือกออกก่อนนะคะ ตัวนี้รอบนี้เหลือประมาณ น่าจะประมาณเกือบ 200 นะคะ คิดว่านะคะ เกือบ 200 ตัว ลูกนกเกิดใหม่นะคะ ก็ยังขายอยู่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเพื่อนๆ สนใจแบบเป็นโตน้อยๆ จั่งซี้นะคะ ถ้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5 บาทนะคะเนาะ หรือว่าจะเป็นไข่เชื้อนะคะ ไข่เชื้อนี่ ไข่เชื้อเราผลิตเองนะคะเนาะ อันนี้บ่ทันได้แตก เราผลิตเองนะคะ ไข่เชื้อฟองละบาท 70 สตางค์นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ตอนนี้ว่างอยู่ 200 ฟองนะคะ ส่งทั่วไทยจ้า นะคะ แล้วเราไปเก็บกันต่อนะคะ